สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาจับพี่ดาแปลงโฉมกันค่ะ เป็นยังไงไปดูกันเลย
คนขายเขาบอกว่าผ้ายาวมาก ยาวกว่าผีเนี่ยผ้ามีแค่นี้ วรัญญาบาร์เบอร์นะคะ
ไอ
เอาแบบไหนสรุปเอาสั้นขนาดไหน
เอาติ่งหูเลย
จับไว้นะ
อืม
จับผมไว้นะ หลับตา หลับตา เมมปากกั้นหายใจหนึ่งสองสาม
มันจำเป็นด้วยเหรอ มันไม่จำเป็นไม่ใช่เหรอ
เมมปาก
มันไม่จำเป็นไม่ใช่เหรอเนี่ย
ผมจะได้ไม่ติดหน้า
ไม่ มันไม่จำเป็น ตัดผมดีๆไม่ได้เลย
ไม่ไงก็เป็นห่วงเดี๋ยวกลัวแบบเสร็จผมมันจะติด
ไม่ต้อง ไม่เป็นไร หน้าตอนนี้วอกแน่นอนอะ
อันเจเลือกทรงผมได้ยังคะ
เอาเท่าติ่งหู
คุณลูกค้าอยากได้ผมทรงไหนดีคะ
เท่าติ่งหู
เท้าติ่งหูมันจะสั้นไปไหมฮะ
เอาเข้าคาง
แล้วเดี๋ยวมันจะมัดผมไม่ได้นะจ๊ะ
เอาเท่าคางก็ได้ ร้อน
ร้อนเหรอ
เออ ร้อน
ก็ ดูเหมือนจะมีแบบว่าแบบความรู้อะไรเงี้ยทำดูดีแต่เปล่าหรอกกูมั่วเลย <laughs> หวีหัก
แม่
หวีปุ๊บหวีหักเลยอ่ะพี่ ผมเธออ่ะ
มันหนักไง
หวีหัก โอ้ย หวีอันทรงค่าของฉันอันนั้น 20 บาท
ก็บอกอยู่ ก็บอกอยู่
มีใจยัง ไปแล้วผมจะลาก่อนนะ อุ้ยน้อง อุ้ยเสียดายผมอ่ะ ไม่ทันแล้วใช่ไหม <laughs> หน้าบอกกลับตัวก็ไม่ได้ จะเดินต่อไปก็ไปไม่ถึง ขอบใจตัดทางนี้ไม่ถนัดตัดทางนั้น ไม่จะไม่ลง ไปแล้ว
โอ้ my god
<laughs> ได้อย่าร้องไห้ไม่เอา <laughs> ได้บอกแม่ ใช่ไหมตอนนี้ในใจได้กำลังแม่
ร้องไห้
ได้นั่งหลังตรง มันไม่ได้อยู่ที่อะไรหรอกมันอยู่ที่นั่งหลังไม่ตรงนี่แหละ เดี๋ยวทาแป้งก่อน ด้าบอกแม่ทาแป้งหลายรอบแล้ว <laughs> ตั้งแต่ตะกี้แล้วนะแม่แม่ทาแป้งอะไรของแม่ ถามว่าจำเป็นไหมก็ไม่นะ อยากทำด้วยนั่นเอง
แป้งที่บ้านไม่จำเป็นต้องเผา
<laughs> ยังถามอยู่ว่าจำเป็นต้องทาไหม <laughs> เป็นอะไร เป็นอะไร
ไม่ร้องไห้
ไม่ต้องร้องเพราะว่าร้องไปก็ไม่ทันแล้ว สงสัยจะได้เลิกซื้อกรรไกรตัดผมอันใหม่อีกแล้วแหละ
ทำไม
มันหนีมือดีไม่ต้องก้ม ไม่ต้องก้มหัวค่ะไม่ต้องเงยหน้าค่ะ <laughs> ไม่ต้องทำอะไรเลย ยังไม่ทันทำอะไรเลยจะก้มทำไมล่ะนั่งดีๆไม่จะคอตก กลับตัวตอนนี้ก็ไม่ทันแล้วนะคะ
เฮ้ยพอแล้วแค่นี้แหละแค่ชั้นเดียวพอ
รอได้เหรอได้เหรอ กลับตัวก็ไม่ได้ให้เดินต่อไปก็ไปไม่ถึง
ทำไมฉัน
ฉันมาทำอะไรที่นี่
ไม่อยากตัดแล้ว
มันไม่ทันแล้วไงคือจุดเนี้ยไม่ว่าเธอจะพูดอะไรเธอก็เหมือนเงิน 5,000 อ่ะยื่นอุทธรณ์ไม่ได้แล้ว โอเคเนาะเข้าใจปะ
โอ้
ยังไม่ได้ทำอะไรเลย ใจสลายแตกลงไปใต้ทะเล
ทำไม
ว่าเบี้ยวก็คือเบี้ยวเละก็คือเละ
เละเหรอ
ก็ได้นั่งไม่เฉยไงไม่เละ นั่งเฉยๆสิ ผมมันจะได้ไล่ระดับกัน อย่าถอนหายใจมันไม่เละเชื่อฉัน เขาเล่นยาบาร์เบอร์โถ
หัวใจของฉันมันแสนละบม
เยดิวยังดกเยดิวยังร้องเลยว่าเดอะเบค
ด้วยพิษร้ายจากกรรไกรที่ตัดผม
อ่ะได้หันหน้ามาดิ
อ่านทำไม
เดี๋ยวผมตี
มันจำเป็น
ยังจำเป็นอยู่ มันยังจำเป็นอยู่
มันไม่จำเป็น
จำเป็น อ่ะนั่งดีๆ
อุตส่าห์ตัดออกไปหมดแล้ว
แม่ว่าเดี๋ยวต้องมียันติ่งหูแน่เลย
ทำไม
เบี้ยว
แม่
รอเล่นไม่เบี้ยวหรอกนะ เต็มที่ก็ไม่เกิน5 เซน
แม่
เธอแม่รู้แล้วว่ามันเป็นอะไร ผมเธอมันแห้งไงมันก็เลยหนีมันต้องผมเปียก
เอาน้ำสาดตอนนี้เลยก็ได้
ๆได้ปะทันไหม
ได้ทัน
ทันใช่ไหมเดี๋ยวไปเอาถังน้ำมาสาดก่อน ทำอะไรอ่ะ ไม่มีขันหน้าเอาแก้วน้ำหาแทนได้ไหม มาด้า มาสิหันหลังมาหันหลัง
ดีนะไม่เอาถังมาสาด โอ้ my god แม่ราดบนหัวแบบนี้ไม่ได้นะ
ก็เราทำแบบตามมีตามเกิดไงอุ๊ยเดี๋ยวทำให้รับรองพอผมแห้งแล้วมันจะแบบสวยมากอะ
กระโดดเป็นเป็ด
สวยจนแบบฝรั่งร้องว้าวอะ
เป็ดเนี้ย
ฝรั่งถามไปตัดที่ไหนมา แล้วเราก็ถามว่าอ้าวทำไมยูจะตัดเหรอฝรั่งบอกเปล่ามันเบี้ยว
เฮ้ย
<laughs> ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นโอ้ย ผู้หญิงขี้กลัว กลัวอะไรผมเบี้ยวนิดๆหน่อย
กลัวไม่มีผมอ่ะเนี่ย
ๆว่าเดี๋ยวผมก็ยาว
ปากบอกว่ารักใจบอกว่าแค่สุดท้ายไม่เลี้ยวแลผมฉัน เลยถึง โอ้โห ผมของฉันที่สะสมมา2 ปี มันหายไปในเสี้ยววินาที
ว่าได้ มันไม่ขนาดนั้นหรอก
ร่วงหมดหัวเลย
เห็นไหมเป๊ะ เบี้ยวเป๊ะเป๊ะ
จริงเหรอ
ล้อเล่น ยังมันจะเบี้ยวได้ไงล่ะ แต่ผมหนูมันหยิกไง ผมมันหยิกเป็นเป็ดอยู่ไง เดี๋ยวทำให้รับรองว่าแหลม
อะไรแหลม
ผมแหลมไง จะเอานิ้วเข้ามาทำไมตัดผมอยู่
ผมของฉัน จิตใจของฉันมันช่างแสนลาผม
อ่ะผมมันเลยเป็นเป็ด
อ้าว
เงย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 อีสเงยเงย
เจอ
อันนี้เขาไม่ได้เป็นพรีเซนไอ
เอ้ยแม่
อะไร
แม่ไล่แบบนี้ไม่ได้
ไม่ได้เหรอ แล้วจะทำไง
เละ เละ
ไม่แน่เดี๋ยวรอบหน้าแม่จะไปซื้อฟอกกี้มาให้
โอ้โห
ไว้รอบหน้าก่อนนะ รอบนี้ก็ตามมีตามเกิด
มันจะไม่มีรอบหน้าอีกแล้ว
ด้าเธอตัดผมกับฉันมาตั้งแต่เด็กเธออย่ามากลัว
มันจะไม่มีรอบหน้าอีกแล้ว
มี
ไม่มีกูจะไม่ตัดผมอีกตลอดชีวิต
มันต้องมี มี หัน
สวยผิดร้ายจากกันไกลที่ตัดผม
ใบผิดลายจากกันไกลและวีซอย รักก็คือรักเบี้ยวก็คือเบี้ยว นกมันยังร้องเพลงให้กำลังใจเลยมันบอกว่าเบี้ยวก็เบี้ยวไปเถอะมันบอกเงี้ยอยู่เฉยๆนกมันร้องเพลงบอกเลยเบี้ยวก็เบี้ยวไปเถอะ อยากผมแห้งแล้วครับเอง อย่าเอียงหัวมาสิคะ คุณไม่ต้องกลัวหรอกมันเบี้ยวก็เบี้ยวนิดเดียวแหละมันเบี้ยวไม่เยอะ ด้านนั่งเฉยๆมันไม่ต้องขนาดนั้นไง เดี๋ยวผมมันก็ยาวนะเพื่อน แม่ตอนเด็กๆอ่ะเราโดนแม่เราอ่ะแม่เราตัดถึงนี่แล้วก็ขีดหูเราไปนิดนึงด้วยแม่เราทำเราทุกรอบเลยประจำเลยเราโดนบ่อย หันมา
หันหลังหันหน้า
หันหลัง เบี้ยวเป๊ะเป๊ะ
หน้า
ด้านี่ก็เชื่อ เนี่ยตรงโผล่ดูได้ตรงขนาดนี้เบี้ยวตรงไหน ไม่
Where is where
ไหนไหนก็ไหนไหนเบี้ยวแล้วก็เบี้ยวเลย
เจ็บดอก
ฮะ
เจ็บดอก
ไว้ใจกันบ้างดิ แม่ตัดผมให้ด้ามาตั้งกี่ปีแล้วด้ายังไม่เชื่อใจแม่อีกเหรอแม่เคยทำด้าอายเหรอ หันหน้ามาหันหน้ามา หันหน้ามา เนี่ยดูดิบอกแล้วให้ทาแป้งเห็นไหมผมมันเหี่ยใส่ขาเนี่ย
ปล่อยฉันจมน้ำตาย ไหนไหนก็ไหนไหน
แหวะแหวะสแหวะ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  ไม่เบี้ยวมั่นใจสิ สวัสดีฉันชื่อวรัญญาเธอชื่ออะไรนะ <laughs> ไม่เล่นกับแม่หน่อยเหรอสวัสดีฉันชื่อริยาเธอชื่ออะไรนะ เธอเป็นอะไรอะ
ฉันจะโดนจับหนีบผม
แมงสาบกินหลังเธอไปเหรอไอ้แมงสาบกินลิ้นเธอไปเหรอหลังพูดไม่ได้
ชอบกินแมง
นั่นไงมันจะมีตัวนึงเอาอีกไหมเนี่ย
ฉันชอบกินควาย
โอป้าพักเซโรย
แน่นอนเลย
หันหลัง
วันนี้โดนหนีบผมแน่นอนโอ้
ใช่เพราะว่าผมข้างหลังมันเป็นเป็ดอะจะปล่อยไว้ไหมล่ะ
ไม่เป็นไร
ปล่อยไว้เป็นเป็ดแบบนี้ก็ได้นะก็ไม่ว่าได้
กว่าจะยาว
2 ปีอะไรเธอตัดไปแล้ว2 รอบแล้วนะ
เหรอ
เออเธอลืมเหรอ
ลืม
ที่ครูให้เธอมาตัดที่เขาบอกว่าผมเธอยาวเกินไอตัวหนังสือชื่อย่อโรงเรียนอะ
อ๋อ
เอาว่าอยากตัดตรงเดียวกับน้องไหมล่ะ
ไม่เป็นไร
มันจะได้เร็วเร็ว นอนร้องไห้ยาวเลยอะ ก้มหน่อยถือ หวีทุกบ้านหวีในบ้านทุกอันส่วนประกอบทั้งนั้น เอาออกเลยก็ได้นะ น้องชื่อ
วิทยาเรื่องภาษาที่เหนือของฉัน
เจ้าตาเจ้าตา เดี๋ยว งงเลยหัวโอ้โหเหงื่อเดี๋ยวนี้อีกทีมันก็ตรงแบบเจ้า หันหน้ามาค่ะคุณลูกค้า ว้าโอ้โห
ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ
อาบน้ำมา
อ่ะคุณลูกค้าหันหากล้องค่ะเป็นไงบ้างคะ พอใจไหมคะหัวสิงโต อ่ะ ลอง เป็นไงบ้างคะ สั้นข้างยาวข้างพอใจไหมคะ
จริงเหรอ
มันเป็นแบบบ๊อบเทมาเอียงๆแบบที่แม่ตัดอะ
นี่แกมาจาก
ทรงเดียวกันเลยแต่ว่าผมด้าฟูแค่นั้นเองผมแม่ไม่ฟูอย่างนี้
ว้าวจ้า
เดี๋ยว อ่ะมองกล้องสวยไหมคะอุ๋งเอิง
นี่
อ้าวขอบพระคุณสิคะ
น่ะ พี่ดา
ขอบพระคุณ
ขอบพระคุณยังไงคะ
พี่ดาไอ้